โอ้ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดี FC 3,000 คนตรงนี้นะครับเนาะวันนี้อาจารย์ไลฟ์สดฟันรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่30 ธันวาหาค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับให้ทุกคน ได้เที่ยวในปีใหม่นะครับเนาะอ่ะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะ เนาะครับเนาะโอ้ยเดี๋ยวนะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวนะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีรับชมจากหลายพื้นที่เนาะ FC ทั่วประเทศเลยนะมีทั้งเมืองนอกมีทั้งเมืองไทยนะครับก่อนอื่นต้อง ขอพูดเรื่อง หวยงวดนี้นะครับบทสรุปงวดนี้ก็คือเลขที่ออกก็คือ75785ซึ่ง ลิเวอร์พูลอังกฤษโอ้โหวันนี้ลิเวอร์พูลแดงเดือดอีกครับพี่ชบาไอพี่บุษบา อีกหน่อย5 ทุ่มจะไปดูแดงเดือดนะครับส่วนทัวร์อาจารย์ไม่ได้เป็นแฟนแมนยูหรือแฟนลิเวอร์พูลอาจารย์เป็นแฟน เอเวอร์ตันนะอาจารย์แต่ก็ไปเชียร์นะครับก็ ก่อนอื่นเลยหวยงวดนี้โอ้โหนี่พี่วันนี้นี่สมัครสมาชิกเพจด้วยโอ้ขอบพระคุณมากครับ นะครับเนาะมีใครอยากเข้าห้อง VIP ไหมครับ 4,000 คน อ่ะ ก่อนอื่นเลยบทสรุปงวดนี้คือ16 ธันวาเลขที่ออกก็คือ757แล้วก็75785นะครับโอ้เอา iPad แป๊บนึงครับโอ้75785นะครับเลขที่ออกนะอาจารย์ไปเอา iPad แป๊บนึง75785นะครับเนาะซึ่งถามว่างวดนี้ อาจารย์ให้เข้าไหมนะครับถ้าบอกตามตรงถ้าเอาเป็นตัวเจาะที่อาจารย์ให้ไป4คู่นั้นไม่เข้าครับ ตัวเจาะมันมี79มี76มี69แล้วก็มี71ไม่มี75แต่มันไปเข้าคำที่อาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี7เนี่ยมันไปเข้าคำนี้ ก็ถ้าใครรูดใครวิ่ง ก็จะได้ไปนะครับแต่ถ้าใครไม่รูดไม่ได้วิ่งเจาะตามที่อาจารย์บอก ก็จะไม่ถูกนะครับก่อนอื่นต้องขอเรียนแจ้งแบบนี้นะครับ เพราะ นะครับอาจารย์ก็บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับเขารู้กันดี FC อาจารย์ว่ามันเข้ายังไงนะครับเนาะแต่เราก็เจาะไม่แตก ทั้งที่อาจารย์เองบอกว่างวดก่อนอาจารย์ถูกลอตเตอรี่75ใบ พูดอยู่ทุกคลิปทุกไลฟ์ทุกวัน แต่อาจารย์ก็คิดไม่ถึงหรอกแต่บางคนบอกว่านี่ไงอาจารย์ใบหวยอาจารย์ให้แล้ว75โอ้โหขอบคุณดาว50ดวงนะครับที่ส่งให้อาจารย์นะครับเนาะขอบคุณมากครับที่ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง นะครับ อาจารย์ก็บอกอยู่ว่าอาจารย์นี่ถูก91 75ใบ แล้วอาจารย์ก็ลงคลิปใน ช่อง ในเพจตำหนักพาเที่ยวก็คือเป็นคลิปที่พี่กบคนที่เอาหอกอนันตเศรษฐ์มาส่งอ่ะ จุดธูป แกจุดได้751ผมก็เลยบอกพี่กบไม่เคยจุดตรงงั้นเราต้องแปลก็เป็น757นะครับ3ตัวเลยพี่กบได้นะครับหรือ2ตัวนี่แหละได้ลงหน้าทองกับอาจารย์ครั้งแรกรับโชคเลยค่ะนะครับ เนาะอ่ะผมถามหน่อยครับมีใครถูก57บ้างถ้าใครไม่รูดคือไม่ถูกนะทุกคนฟังก่อน ใครไม่รูดเนี่ยเจาะตามที่อาจารย์ให้เนี่ยไม่ถูกแต่ถามว่าเราเข้าไหม นะครับอาจารย์นับเข้านะคือสถิติก็เลย12งวด เข้าไปถึง11งวดสำหรับเลขวิ่งเลขรูด ขนาดเจิมหน้าผากผ่านโทรศัพท์เดี๋ยววันนี้จะเจิมหน้าผากให้ผ่านมือถือนะครับเนาะ12งวดเข้าไป11งวด นะครับสำหรับเลขรูดเลขวิ่ง แต่เราจะไม่ได้นับงวดต่อไปเป็นงวดที่13งวดต่อไปเราจะนับเป็นงวดที่4เข้ามาแล้ว3งวดก็คือ16พฤศจิกาเข้ารูด0 1ธันวาเข้า91เด้งบนเด้งล่างงวดเมื่อกี้เข้า7งวดต่อไปคืองวดที่4นะครับ ปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่4อาจารย์จะพาไปดาวพลูโตให้ได้ตอนนี้น้ำมันหมดอยู่ดาวพุธนะครับเราก็เลยไปไม่ถึง โอ้มีคนถูกเฉยเลยนะ57นะเลขธูป571เนี่ยแปลว่าพี่เขาดูคลิปที่ผมจุดธูปใช่ไหมเนี่ยบางคนได้3ตัวพี่ดาวนี่ได้3ตัวเลยเห็นไหม ถูกเพราะเจิมหน้าผากกับอาจารย์เห็นไหม แต่ใครที่เป็นสายรูดสายวิ่งนะ ถูก57เท่ากับ100,000ค่ะนี่พี่พชนันนี่แกถูก100,000ครับถูกรูดครับโอ้โหขอบคุณพี่ชลินทร์ดาวร้อยดวงครับถูก57 300คูณ300ติดตามตลอดคือถูก57 200ค่ะอาจารย์เห็นไหม นี่คือสายที่เขารูดนะ อาจารย์ไม่ได้ให้ถูกนะแต่อาจารย์บอกไปว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7เขาก็เลยพากันไปไล่เลยตั้งแต่70จนถึง79หลายคนถามว่ามันได้กำไรไม่ได้นะครับเรียนคณิตมาไหมล่ะมันได้กำไรนะไปกับบนล่างนี่38ตัวก็จริงซื้อตัวละ10บาทสมมุตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดที่เราจะพูดต่อไปนี้นะครับไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันนะครับเนาะสมมุติเราซื้อ10ไปกับบนล่างมันจะเป็นไล่ตั้งรูดตั้งแต่70ถึง79มันจะเป็น38ตัวซื้อ10บาทก็หมด380ถูกมาข้างนอกได้700นะมันก็กำไรดิ ถ้าข้างใน900อีกโอ้โหได้กำไรบานเลยนะครับ สบายดีจ้าสบายดีครับได้75กับ58แล้วก็ถ้าใครได้ดูคลิปผมลงในช่องนี้อยู่ที่พี่กบจุดธูปได้571นะครับเห็นไหมก็ถูกอีกนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้รูดไม่ได้วิ่งไปเอา71ตามอาจารย์กับ79ที่อาจารย์ชอบเนี่ยเราก็ไม่ถูกนะครับ เลขอาจารย์ดังพุกแตกอั้นทุกตัวถูก57 30,000 บาทค่ะเห็นไหม คนถูกก็มีคนไม่ถูกก็มีฉะนั้นวันนี้ใครที่ไม่ถูกไม่มีโชควันนี้อาจารย์จะเปิดดวงให้ ทุกคนอยากเปิดดวงกับอาจารย์ไหมนะครับอันนี้บอกก่อนเป็นเรื่องสมมุติแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับถูก57ทูปพี่กบค่ะเนี่ยแปลว่าพี่เนี่ยดูใช่ไหม นั่นแหละพี่กบแกจุดแม่นแล้ววันนี้ใครอยากได้ธูปพี่กบครับพี่กบคือใครผมเรียกนี่พี่กบคือคนที่นำหอกอนันต์หอกสีอนันตเศรษฐ์มาส่งผมและเป็นคนที่ติดต่อประสานงานเรื่องการสร้างองค์พญานาค นะครับองค์พ่อปู่องค์ดำหรือทุกๆองค์เลยนั่นคือพี่กบนะครับแม่ข่อยไปกานี่ข่อยออก นะ เข้าใจไหมตั้งแต่องค์แรกจนถึงองค์สุดท้ายถูก300ค่ะเป็นไงถูกรูด300วิ่ง7เป็นล้านก็มีนะครับ แล้ววันนี้ใครอยากได้ธูปพี่กบครับสบายดีนะครับขอบใจหลายพี่น้องเมืองเล่านะครับ มาวันที่15พี่บูชาจี้มาวันที่15จุดได้573ถูก200ค่ะอาจารย์บอกลูก7เลยกล้าซื้อค่ะ รอกลับไทยก่อนนะคะความฝันโอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ยเนาะสมอง ช่วงนี้เบลอร์ครับขอโทษด้วย เนี่ยความจำทำไมสั้นจัง นะครับความฝันเนาะนี่ FC พี่จิ๋วมาแล้วเลยขอโทษด้วยนะครับ โคตรลืมง่ายเลยโอ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย ทำไม นะครับอ่ะความฝันด้วยเรื่องมาสำนักอ่ะสำนักอาจารย์นี่ นะครับอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ บ้านโนนสามัคคีเอาง่ายๆใครจะมานี่ตั้งว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งมาอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อน ก็พอมาถึงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ปุ๊บ เราก็ตั้งต่อเลยตำหนักปู่ใหญ่อ.จุดน็อต ถ้าอยากเจออาจารย์อาจารย์ลงสำนักทุกวันให้มาประมาณบ่าย 2อาจารย์จะลงบ่าย 2:30นะครับเนาะประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องความฝันงวดที่แล้วอาจารย์ไม่ฝันเลย งวดที่เราเข้า91นะอาจารย์ฝันดีฝันเห็นเพื่อนชื่อกุ้งเคยเรียกมันบักกุ้งเน่ามันก็เลยออก91ทีเนี้ย งวดนี้ฝันแล้วฝันมื้อเช้าเนี่ยก็คือ คนที่สร้างสำนักผมเนี่ยก็คือพี่น้อย นะครับใครรู้จักผมเนี่ยก็น่าจะรู้จักพี่น้อยพี่น้อยนี่ <coughs> อาจารย์เสียงแหบจัง มันหนาวครับวันนี้ก็เลยน่าจะเป็นไข้พี่น้อยเนี่ย เสียงแหบไม่ด้วยรับแขกทุกวันด้วยเสียงก็เลยน้อยพี่น้อยเนี่ยเป็นคนที่มอบปัจจัย ก้อนแรก 400,000 บาทให้ผมไปซื้อที่ที่ก็คือที่ที่เราสร้างสำนักทุกวันนี้แหละสำนักทุกวันนี้ก็คือสามแพร่ง นะครับ <coughs> พี่น้อยเป็นคนมอบให้แล้วตอนนี้พี่น้อยเสียชีวิตแล้วเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ 4 ปีที่แล้วพี่น้อยเสียชีวิตแล้วนะครับเนาะตอนที่พี่น้อยเสียเนี่ยพี่น้อยเสียด้วยอายุ46 ปีฟังนะจดนะ เสียด้วยอายุ46 ปี แล้ววันนี้วันที่17 ธันวา Facebook อาจารย์เด้งแจ้งเตือนขึ้นว่า วันนี้เป็นวันที่อาจารย์ไปส่งพี่น้อยขึ้นสวรรค์เอาง่ายๆภาษาบ้านเราวันเผา ซึ่งขนลุกมากอยู่ๆฝันถึง <coughs> พี่น้อยแล้ววันนี้เป็นวันเผาของพี่น้อย ในฝันนั้น มันจะมีอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลก็ขนลุกครับ อยู่ในโรงพยาบาล ทีเนี้ยมันก็จะมีเตียงพี่น้อยกับคุณชายคุณชายนี่ก็คือสามีพี่น้อย พี่ราเมศนะครับนี่พี่น้อย และเตียงนี้จะเป็นอาจารย์นอตตี้ นะครับแล้วก็มีญาติพี่น้องแล้วก็ ใครหลายๆคนอยู่รอบๆเลยทีเนี้ย ในฝันพี่น้อยเนี่ยจะให้อาจารย์เนี่ย นอนอยู่เตียงข้างๆนะครับอันนี้จะเป็นพี่น้อยกับคุณชายที่อยู่เตียงนี้ แล้วพี่น้อยยกมือมาอย่างเงี้ย โอ้ยขนลุกครับพี่น้องขนลุกเลย อาจารย์ฝันแม่นจริงค่ะใครที่ติดตามอาจารย์จะรู้เลยว่าผมเนี่ยเป็นคนฝันแม่น เหมือนผมฝันเห็นเพื่อนชื่อกุ้งผมเคยเรียกไอ้กุ้งเน่า ภาษาอีสานกุ้งเน่านี่มันแปลว่า91นะแปลว่า91ผมก็พาถูก91กันจนรวยเห็นไหมผมนี่75ใบผมยังบอกว่าผมถูกลอตเตอรี่75ใบออก75เลยเห็นไหม พี่น้อยยกมืออย่างเงี้ยในฝัน 7,500 คนฝากแชร์ ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะครับนี่ยกมืออย่างเงี้ย รู้ไหมแกยกว่าอะไรแกบอกว่าชีพจรแกเนี่ยเต้นเพียง4ครั้งต่อนาที หนูยิ่งนอนอยู่คนเดียวค่ะขนลุกเลยอุ้ย อาจารย์กับขนลุกครับใครขนลุกพี่น้อยวันนี้เป็นวันเผานะเดี๋ยวผมเปิด Facebook ให้เลยผมไม่ได้มโนนะว่าวันนี้เป็นวันเผานะเดี๋ยวเปิดให้ดูเพราะ Facebook มันจะแจ้งเตือนวันนี้ในอดีตถ้าใครเล่นเฟซเป็นนะ ใช่ไหม แกบอกว่าชีพจรแกเต้นเพียง4ครั้งเองต่อนาทีก็คือคนปกติมันจะเต้น60 ถึง 100ไง ผมก็เลยเดินไปหาแก แล้ว แกก็บอกว่าไม่ไหวแล้วชีพจรแกก็ลดจาก4จนเหลือ2แล้วก็เหลือ0ในฝันนั้นแกเสียชีวิตเป็นครั้งที่2จริงๆแกเสียแล้วนะแต่ในฝันแกก็ชีพจรเต้น4ก็ไปเหลือ0จนมันเครื่องมันดังตูด แกก็เสียชีวิตอีกเป็นครั้งที่2ผมก็ร้องไห้ ผมตื่นขึ้นมาผมก็มานั่งร้องไห้ ทุกคนแปลช่วยอาจารย์นะทีนี้อายุพี่น้อยตอนที่เสียเนี่ยคือ46ปีแต่ในฝันแกยกเงี้ยและชีพจร แกก็เหลือศูนย์แล้วก็ แกเสียชีวิตเป็นครั้งที่สองครับในฝันคือตายแล้วตายอีกนะว่าง่ายๆ เป็นเลขอะไร ส่วนตัวยกมือ4นิ้วนี่ รู้เลยว่านี่มีสี คนที่เสียชีวิตไปแล้วหรือคนตายเข้ากับ0 40ในฝันเสียชีวิตอีกเป็นครั้งที่สอง402อายุ46 46 45ติดไว้ จริงไหม ยก4ก็อาจจะเป็น44ก็ได้ หรือ440ที่คนต่อหรือว่า462มันง่ายมากหรือ460อย่างเงี้ย มันจะเป็นประมาณนี้เลยจริงไหมอ่ะจดนะทุกคนมันอาจจะหลายตัวอันนี้ที่มันหลายคือเราตีความฝันกันอยู่นะครับ โอ้แฟนเพื่อนก็เสีย แล้วที่มันสำคัญเป็นไฮไลท์ก็คือ เนี่ยเปิด Facebook ขึ้นวันนี้ โอ้ 8,000 กว่าคน เราจะมาดู ความทรงจำ เนี่ยวันนี้ในอดีตครับเราจะกดเข้าไปดู มันก็จะมี5 ปีที่แล้วอาจารย์ลงเลขอะไรลง64 5 ปีที่แล้วก็ออก46กับ62นะ ปั๊บอาจารย์ก็ยังเคยถูกลอตเตอรี่ตั้ง10 ใบนะสมัยนั้น อ่ะก็จะเลื่อนลงไป เลื่อนลงไป ปั๊บ พอไปถึง นี่ครับ4 ปีที่แล้ววันนี้ในอดีตนะครับเมื่อปี62นะครับอาจารย์เดินทางไปส่งพี่น้อยขึ้นสวงสวรรค์ครับ ขนลุกเลยครับทุกคนไปกับแม่ ตอนนั้น ยกทีมไปเลยนะครับนี่ ก็ฝากบอกพี่สาวแสนสวยด้วยอันนี้เป็นพวกพี่ๆผมนะครับ มาอวยพรให้นะครับนี่เฟซพี่น้อยนะแต่ก่อนนะอาจารย์ไม่ขอให้ดูชื่อเฟซแกแล้วกัน นะครับเฟซพี่น้อยนี่ถ้าเปิดขึ้นนี่ก็จะมีแต่ข้อความนะครับ ก็ท่านก็เสียชีวิต ไปนะครับ ซึ่งถามว่า ตอนนั้นอาจารย์ช็อกไหมก็ช็อกอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ ก็คือคนที่ ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะเห็นอาจารย์มี รถหรู ก็คือพี่น้อยน่ะ เขาซื้อให้ตั้งแต่ รถธรรมดาก่อนเลยครับแต่ก่อนอาจารย์ขี่ซาเล้งนะ พี่น้อยแกซื้อพูดตรงๆเลยแกซื้อปาเจโร่ให้ ก่อนหน้านั้นแกบอกว่าถ้าน้อนให้หวยพี่เข้า3ตัวเนี่ย <coughs> พี่จะซื้อรถปาเจโร่เงินสดให้ อ่ะ ผมก็เลยขอปู่ว่าถ้าอยากปู่อยากให้ลูกมีรถขี่ดีๆเนี่ยผมเขียนให้แกผมจำไม่ได้ว่าผมเขียนไอ้งวดไหนแต่ผมเขียน370งวดนั้นออก370แกก็เลยซื้อรถถวายแล้วก็ ซื้อที่ให้นะครับ โอนเรียบร้อยขอบคุณนะครับ30 ธันวานี่ซื้ออะไรก็ได้นะครับขอให้มี4พี่น้อยมายกมือเองนะสบายดีขอบใจหลายเด้อพี่น้องเมืองละ นะครับสีอะไรบ้างล่ะก็จะมี42 45 25แล้วก็40ฟังอีกครั้ง30 ธันวาเลขมีเข้ามีหลุดนะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะ 500,000% พอไม่เอาล้านครับ นะ42 57ไงนะ45 5 25แล้วก็40ครับมีแค่4คู่ห้ามตัดออก แต่ใครที่ ชอบตัวอื่นมันได้หมดแหละเนี่ยอายุพี่น้อย46อย่างนี้ก็ได้หมดใครเนี่ยแล้วธูปพี่กบอ่ะ พี่เกริ่นไว้ก่อนรายการที่พี่กบแกจุดได้571นะครับธูปแกจุดได้594แต่พี่กบไม่เคยจุดธูปตรง มันต้องแปลงเลขเช่นเมื่อกี้แกจุดได้571อาจารย์แปลงให้แกเป็น577ถูก3ตัวเลยแต่งวดนี้แกจุดได้594อาจารย์ก็จะแปลงให้เป็น564บอกไปแล้วนะ564ธูปพี่กบครับ594นั่นแหละแต่อาจารย์แปลงเป็น564ครับ จดไว้ครับผม แกจุดแม่นนะแกเป็นคนเอาหอกอนันตเศรษฐ์มาส่ง ส่วนเลขอาจารย์เนี่ยที่ให้ไปเมื่อกี้มี45ไอ้มี42 45 25แล้วก็40 3ตัวก็จะมี425กับ420 425กับ420ตัวกันตัวหนึ่งอาจารย์ฝาก450ไว้อันนี้อาจารย์จะไม่เขียนลงมันจะเยอะยิ่งให้เดี๋ยวมันจะเริ่มเยอะนะครับอาจารย์ก็พยายามตัดให้เหลือน้อยที่สุดแล้วนะครับ แต่ทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้ปู่คัดคน จำงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ไหม โอ้ก็แห่ง สรุปเลยตัวเลขงวดนี้นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับ4 2 4 5 2 5 4 0อย่าไปใส่ใจกับคำพูดเลยค่ะ4 2 4 5 2 5แล้วก็40นะครับ พี่น้อยมายกในฝันศูนย์ฝันเน้นพี่น้อยอายุ46ปี ธูปพี่กบนี่59 594แต่ผมจะตีเป็น564ก็พี่น้อยยกเนี่ยก็น่าจะบอกว่า4เนี่ยมาเหมือนไหม6ปีที่แล้วผมให้วิ่ง4เจ้าตายไม่มีที่เกิดก็ยังเข้าเลยปี60ออก2 3 4เห็นไหม แม่นขนาดนั้นแหละ แล้วก็ผมก็เลยว่าคนเสียชีวิตก็ตีเป็น0ก็40เสียชีวิตเป็นครั้งที่2ก็402ครับ ตามจน แต่จะติดตามอาจารย์ให้รวยให้ได้นะครับรับโชคจากอาจารย์3 ครั้งแล้วค่ะเริ่มแรกเริ่มติดตามปังเลยนะครับเนี่ย ชอบ นะ3ตัวที่อาจารย์เน้นๆไว้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับเลขฝันก็จะเป็น420ที่ชอบ420 425 450พวกนี้นะครับ แต่ว่าชอบสุดจะเป็น420เลขวิ่งเข้าใจอยากไปตำหนักมากนะครับ ใครอยากมาได้แล้วค่ะ5ใบในเป๋าตัง ขอให้ออก40จะได้ค่ารถกลับบ้านก็ทำเต็มที่ครับก็อย่าคิดอะไรเยอะถ้าไม่ถูกเราก็เอางวดต่อไปแต่ว่า ผมก็จะทำให้ถูกครับพยายามทำให้ถูกให้ได้นะพี่อลิสมาแล้ว10 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4 4 2 4 5 2 5 4 0ครับฟังอีกครั้ง4 2 4 5 2 5แล้วก็40ครับ3ตัวมี4 2 5 4 2 0แถม450ไปด้วยนะครับเนาะ ขอบคุณ FC ที่ชอบสุดก็คือ4004ครับพี่น้อยมาบอกงี้เลย4นี่แต่พี่น้อยเสียตอนอายุ46ครับขอบคุณครับนอนหลับฝันดีครับอาจารย์ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนอันนี้เป็นข้าวเที่ยงของอาจารย์นะครับขอบคุณทุกคนครับนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ฝากแชร์ด้วยนะบ๊ายบายนะครับ ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนสวัสดีครับ